สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ก็จะพูดประเด็นเรื่อง ช่องทางการตรวจสอบนะครับรายละเอียดการแจ้งตามโครงการบอกดินว่าพื้นที่ของท่านออกโฉนดได้ออกโฉนดไม่ได้เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับ ก็เรียกว่า หลังจากนี้ หลังหลังจากเรียกว่าเผยแพร่ไลน์นี้ออกไปก็คาดว่าคนที่ยังไม่ตรวจก็น่าจะเรียกว่า ได้เข้าถึงการตรวจ เข้าถึงช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วอีกประเด็นนะครับหลายคนถามถ่ายว่าโฉนดทองคำไปถึงไหนครับ จะครบสี่ปีในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งแล้ว ก็ต้องบอกว่าโฉนดทองคำเอาไว้ก่อนครับธรรมนัสดันฟ้าทลายโจรแล้วก็กระท่อมนะครับเพื่อ ไม่ใช่กระท่อมที่อยู่หัวไร่ปลายนานะครับ แต่อาจจะเป็นกระท่อมที่อยู่หัวไร่ปลายนาเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับก็คือเป็นพืชกระท่อมนะครับนะครับรายละเอียดที่มาที่ไปเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันครับไปที่ประเด็น ของฟ้าทลายโจรกับกระท่อมกันก่อนนะครับ ไปที่นะครับก็คือ เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกำกับดูแลงานปฏิรูปนั่นแหละงานสปก.เนี่ยได้มีการมอบนโยบายนะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนปลูกพืช ฟ้าทลายโจรและสมุนไพรอื่นๆในการว่าสร้างภูมิคุ้มกันในเขตปฏิรูปที่ดินนะและจากการเปิดเผยออกมาของเลขาธิการสปก.ครับดอกเตอร์วีณโรจน์ทรัพย์ทรงสุขเนี่ยได้มีการเปิดเผยออกมาว่าขณะนี้ได้มีการเร่งขับเคลื่อนตามนโยบายการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรครับและสมุนไพรสร้างภูมิคุ้มกันอื่นๆในเขตปฏิรูปนะครับ โดยจะมีการสนับสนุน กล้าพันกล้าฟ้าทลายโจรแก่สปก.จังหวัดเจ็ดสิบสองจังหวัดทั่วประเทศครับ จำนวน แปดแสนสองหมื่น ต้นนะครับ นะครับประมาณ แปดแสนสองหมื่น ต้นต่อ แปดหมื่นสองพัน ครัวเรือนนะครับและสำหรับศูนย์ส่งเสริมและขยายพันธุ์พืชในเขตปฏิรูปเนี่ย จำนวน สองแสน ต้นต่อ สองหมื่น ครัวเรือนว่าอย่างนั้นครับโดย มีการเปิดเผยออกมาว่า ศูนย์ส่งเสริม เลขาธิการสปก.ก็มีการเปิดเผยออกมาว่าศูนย์ส่งเสริมและขยายพันธุ์พืชในเขตสปก.เนี่ยนอกจากเป็นแหล่งถ่ายถ่ายทอดองค์ความรู้ ส่งเสริมการรวบรวมและขยายพันธุ์พืชสมุนไพรท้องถิ่นเช่นอาหารยาเวชภัณฑ์ของใช้ครัวเรือนไม้ใช้สอยไม้เศรษฐกิจและไม้อัตลักษณ์ชุมชนแล้วเนี่ยยังเป็นศูนย์จัดทำมาตรฐานการผลิต เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างความสามารถในการแข่งขันตลอดจนการ แปรรูปผลิตภัณฑ์โดยใช้พืชท้องถิ่นว่าอย่างนั้นซึ่งได้เร่งสำรวจความพร้อมของเกษตรกรครับกลุ่มก้อนเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ที่จะเรียกว่าขับเคลื่อนไปสู่เรียกว่าภาคภาคอุตสาหกรรมโดยคาดว่านะครับต่อไปเนี่ย นะครับเขาบอกว่าพื้นที่สปก.จะเป็นพื้นที่ผลิตสมุนไพร ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เป็นอนาคตนะเขาคาดการณ์ว่าอย่างนั้นและสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยจะมีการจัดคิดเขาเรียกว่าอะไรครับคิกออฟ นะครับเพื่อมอบพันธุ์กล้า ฟ้าทลายโจรเนี่ยและสมุนไพรอื่นๆเช่นขิงข่ากระชายและตะไคร้ให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปในวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่พร้อมกันทั่วประเทศ นี่เป็นประเด็น เกี่ยวกับฟ้าทลายโจรทีนี้เรามาดูกระท่อมครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ได้มีการปลดล็อกครับโดยพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่แปดนะพศสองห้าหกสี่เนี่ย เขามีการปลดล็อกอ่าเรียกว่าพืชกระท่อมนะครับ นะถ้าบอกว่ากระท่อมอาจจะเข้าใจผิดเป็นกระท่อมตามหัวไร่ปลายนา แต่ตัวนี้ก็อยู่ตามหัวไร่ปลายนาเหมือนกันนะครับ นะครับ มีการปลดล็อกออกจากยาเสพติดนะทำผลของการปลดล็อกก็คือ หนึ่งประชาชน ประชาชนนะครับโทษทีครับลิ้นพันกันนะครับสามารถปลูกขายนะปลูกขาย ปลูกขายกินตามบริบท บริบทวิถีชาวบ้านได้ตามปกตินะครับ เห็นว่าตอนนี้มีการซื้อขายใบกระท่อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตามที่ปรากฏในในหน้าสื่อนะในหน้าสื่อ แต่ อย่าเอาไปผสมอย่างอื่นเช่นพวก การนำไปผสมกับยาเสพติดอื่นๆพวกสี่คูณร้อยตัวนี้ยังเป็นความผิดประมาณนั้นนะครับ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกตำแหน่งก็คือเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้บอกว่าได้เตรียมขับเคลื่อนผลักดันให้สส ของพรรคพลังประชารัฐในจังหวัดภาคใต้เนี่ย ในจังหวัดภาคใต้และพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเข้าไปสนับสนุนให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรในพื้นที่ปลูก พืชกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจนอกเหนือจากยางพาราหรือปาล์มหรือผลไม้พื้นถิ่นเพื่อสามารถ สร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนได้มากขึ้นโดยจะมีการประสานกับภาครัฐ สถาบันการศึกษาในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้คำแนะนำทั้งเรื่องการเพาะปลูกการตลาด ป้องกันการเรียกว่าผลผลิตล้นตลาดว่าอย่างนั้นครับ นี่ก็เป็นเรียกว่าหลายคนบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่สามารถปลูกตามหัวไร่ปลายนาได้เหมือนกันต่อไปถ้าพูดว่ากระท่อมอยู่ตามหัวไร่ปลายนาไม่ ไม่เฉพาะเถียงนา <laughs> ภาคอีสานมันจะมีเถียงนาไม่ไม่รู้ภาคอื่นเป็นยังไงนะครับตอนนี้ต้องอาจจะมีพืชกระท่อมนะครับที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนา ได้เหมือนกันนะครับ มาอีกประเด็นครับช่องทางการตรวจสอบ บอกดินสองครับออกโฉนดได้ออกโฉนดไม่ได้ แน่นอนว่าตรวจสอบแล้วประมาณ สี่แสน แจ้งไป สี่แสน ออกได้ประมาณเรียกว่า สองแสน กว่ารายนะตัวเลขเอาตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ ถ้าตัวเลขละเอียดผมเคยทำไลฟ์เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนไว้แล้วนะครับ ก็ ช่องทางครับสำหรับใครยังไม่เช็คนะก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาเริ่มมีการเช็คได้ครับเขาเช็คในระบบได้คุณพิเชษบอกว่าดีครับ ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับเป็นเรื่องที่ดีทำให้ชาวบ้านชาวชาวบ้านเราเป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเอาง่ายๆครับแค่ปลดล็อกออกมาเนี่ยนอกจากพวกผู้ต้อง ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำได้ได้รับอานิสงส์แล้วเนี่ยนะครับ ผมมองว่า คนที่มีอยู่แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย ขาย เห็นเห็นขายกันเยอะเลยนะครับตามหน้าสื่อออนไลน์นะครับ สำหรับใบกระท่อมนะครับ อ่ะเอามาข้ามมาเรื่องนี้ครับช่องทางการตรวจสอบบอกดินสองนะครับ ใครยังไม่เช็คเข้าไปเช็คเลยครับจากการเปิดเผยของนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ครับอธิบดีกรมที่ดิน บอกว่าโครงการบอกดินระยะที่สองใครได้เอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินใคร ผมขออนุญาตเปลี่ยนคำว่าใครมีสิทธิ์ออกโฉนดได้ <laughs> ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับ นะครับ ช่องทาง ช่องทางเอาตัวเลขให้อีกทีหนึ่งละกันเขาบอกว่า เช็คแล้วที่อยู่นอกเขตเนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รายอยู่ในเขตที่ดินของรัฐเนี่ยตัวนี้ออกไม่ได้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด รายเนี่ยประมวลผลเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะแต่หลายคนก็บอกว่า บางทีที่อยู่จังหวัดหนึ่งไปประมวลผลอีกจังหวัดหนึ่งตัวนี้ไม่รู้ผิดพลาดในระบบหรืออะไรยังไงก็หลายคนก็บ่นเรื่องความผิดพลาดมานะก็ เอาอย่างนี้ลองสอบถามไปที่ กรมที่ดินดูครับว่าว่ามันเป็นยังไงหรือตรวจเช็คในระดับจังหวัดดู ว่าความผิดพลาดนี้มันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับก็ บางทีมันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดใน ในขณะที่เราแจ้งอาจจะเป็นได้เหมือนกัน เพราะหลักๆเวลาแจ้งเนี่ยคุณต้องไปยืนอยู่ในแปลงที่ดินนะแล้วกดส่งนะครับตัวนี้มันจะไม่มีความคลาดเคลื่อนนะครับ เอาละครับช่องทาง ช่องทางการตรวจสอบก็คือหนึ่งครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land นะครับใครยังไม่มีนะใครจะตรวจสอบประกงประกาศหรืออะไรรายละเอียดเกี่ยวกับที่ตรงที่ดิน ข่าวสารกับสำนักงานกรมที่ดินการใช้บริการ สำนักงานที่ดินต้องมีแอปนี้ครับเรียกว่าแอป Smart Land ครับ ช่องทาง คุณแทน <laughs> สวัสดีเช่นกันครับสวัสดียามเช้านะครับ เนี่ยช่องทางแรกไปตรวจสอบที่ Smart Land ช่องทางที่สอง เว็บไซต์ครับบอกดินสองครับ B B O K D I N สอง นะครับ บอกดินสอง หรือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้มันก็ขึ้นผมลองแล้วนะครับ แล้วก็กรอกเลข สิบสาม หลักนะครับ เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เข้าไปตรวจสอบได้นะครับ แล้วบอกดินสามจะมาเมื่อไหร่หลายคนรู้เขาคาดนะครับ เขาคาดการว่าต้นเดือน ต้นเดือนมกราคมครับ สองห้าหกห้า อาจจะมานะครับสำหรับใครที่พลั้งเผลอ เรียกว่าไม่ได้แจ้งไปครับนะครับ ไม่ได้แจ้ง ตกข่าวไปสำหรับใครที่ตกข่าวก็รอบอกดินสามแล้วกันนะครับ ก็ เช็คได้เลยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ สองห้าหกสี่ ก็ใครยังไม่เช็คเข้าไปเช็คได้ครับ บางคนบอกว่าเขายังไม่ตอบกลับมาเลยหรืออะไรโน่นนี่นั่น หลายเหตุผล ร้อยแปดพันเก้า เข้าไม่ได้บ้างอะไรบ้าง ก็ค่อยๆเช็คไปได้ครับ วันนี้เข้าไม่ได้ก็เช็คพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะมันเช็คได้เรื่อยๆนั่นแหละครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไป นี่คือข่าวสารที่นำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนะครับ หวังว่าจะเป็นเลยว่า มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันทำงานนะครับ Have a nice day นะครับ สวัสดีครับ